ผมกำลังจะไปเที่ยววันนี้ เขาจัดงาน มีรถถัง มีเครื่องบิน มีเทศกาล ตั้งแต่โควิดมาก็เพิ่งจะครั้งแรกใช่ไหมที่กลับมาจัด ผมจะไปดูรถถัง ผมจะไปดูเครื่องบิน ครั้งแรกของเจวอนเลยใช่ไหม ครั้งแรกเลย เจวอนเกิดมาก็ไม่มีเลย เพิ่งจะมามีปีนี้แหละ <laughs> หน้าตาไม่น่าอยากจะไปเที่ยวเลยนะ หน้าตา อ๋อ มาจากข้างหลังนะคะเนี่ย นู่น อยู่ไกลๆตรงนู้น เพิ่งรู้ว่ามีจุดเชื่อมต่อตรงนี้ 와, 무서워요, 원이. 원이야, 무서워요. <laughs> 가자, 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 원이, 가자. โอ้โห คนเยอะมากเลยวันนี้วันสุดท้าย 가자. โอ้โห ได้เห็นรถพยาบาลตัวจริงแล้ว โอ้โห ดีใจ <laughs> Ambulance. 쟤네 구급차, 진짜 구급차네요. 진짜 구급차네. ลมพัดมาแรงมากเลย ต้องใส่เสื้อแขนยาวสักหน่อย ไม่ได้เอาแมสมาสักคนเลย <laughs> ไม่ยอมไปไหนเลย อยู่แต่รถพยาบาลนี่แหละ อู้ ลมแรงมาก เชื่อนี่ สภาพไม่ได้เลยนะ สภาพมาแบบยายเพิงมาก เอ๊ะ เจวันไม่ยอมไปไหนเลยอ่ะ อยู่แต่เลยกับรถพยาบาลอ่ะ และดูสิอะไรคือพาลูกมาถ่ายดูรถถังเฮลิคอปเตอร์ ดูถ่ายกับทหารอะไรอย่างนี้ เจวอนเล่นวิ่งไปทั่วทิศทั่วแดน ไม่ยอมที่จะอยู่นิ่งให้อีแม่ได้ถ่ายรูปสวยๆเลย บังคับแกไม่ได้หรอกเจวอน ถ่ายมาได้เท่านี้แหละ ที่พอจะมีให้รู้ว่ามาดูรถถังเครื่องบินอะไรต่างๆ กลับบ้านแล้ว
자, 간다. 하나, 둘, 하나, 둘.
어, 했는데 왜?
끈 거 아니야, 지안이?
왜? <laughs>
어, 포즈 잡는 거야?
어, 포스. <laughs>
너 키스 해.
아, 오케이, 오케이, 오케이. 잘했어. 아, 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 아. <laughs> 갑시다.
일로 가자. 거꾸로 하자. 너도 거꾸로 가자. 일로 와야지. 어, 그렇지, 잘했어.
<laughs> 또 아팠어요.
어?
아팠어요.
다리 힘 풀려서 박지현이.
가! 이리 와! 고! นู่นที่จัดงานอยู่ไกลๆนู่น คิดดูว่าเดินเยอะแค่ไหน <laughs> เด็กชายเจวอนวิ่งเยอะมากวันนี้
<laughs>
<laughs> เก็บก้อนหินอีกแล้วพวกเจวอน <laughs> ไปไปค่ะค่ะใครอ่ะ <laughs> วันนี้ลูกชายมีความสุขมาก ดูซิรถมางานเยอะขนาดไหน จอดกันให้เรียงรายไปหมด